สวัสดีครับของอร่อยเมืองสุรินทร์วันนี้จะพามาเดินที่ตลาดน้อยรื่นรมย์ครับ ร้านแรกนะครับ ชื่อร้านเป๋าตุงนะครับ เป็น ซาลาเปานะครับ แล้วก็ขนมจีบ มีบะจ่างด้วยนะครับ ร้านต่อมาก็คือปลาทูแม่กลองนะครับ ร้านนี้เป็นร้านผลไม้ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ร้านนี้เป็นปลาทูเค็มนะครับ นี่เป็นบรรยากาศเวลา6 โมงเย็นนะครับ กล้วยทับครับ ไม้ละ10 บาท ฝรั่งกิมจูนะครับ แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้ฟ้าลั่นเขียวเสวยครับ นี่เป็นร้านเจ๊เขียมนะครับ เป็นกับข้าวถุงนะครับ แล้วก็ มี
อันนี้แกงเผือกค่ะ
แกงเผือกนะครับ
ต้มปลานิลจ้า
ต้มปลานิลถุงเท่าไหร่ครับ
50จ้า
ถุงละ50 บาทนะครับ ร้านนี้ร้านไก่ต้มน้ำปลานะครับ ขายยังไงครับพี่
กล่องละ80 บาทครับตัว
กล่องละ 80
150
ถ้าเป็นตัว150 บาทนะครับ ขายทุกวันไหมครับพี่
ครับผมขายทุกวันครับ
ครับ ร้านนี้เป็นร้านกับข้าวนะครับ อันนี้ปลาดุกใช่ไหมครับ
ค่ะผัดเผ็ดปลาดุก
ปลาดุกผัดเผ็ดร้านนี้อะไรครับ
ปลานิลผัดขึ้นช่าย
ปลานิลผัดขึ้นช่ายครับ อันนี้ต้มอะไรครับ
อันนี้จับฉ่าย
จับฉ่ายนะครับ
ค่ะ ต้มปลานิลใส่ใบยอ
ต้มปลานิลนะครับ ใครสนใจก็มาที่ตลาดน้อยรื่นรมย์นะครับ
ค่ะ
ได้ครับ กับข้าวน่ากินมากเลยนะครับ
หลายอย่างค่ะแกงเห็ดแกงเจยมาเนี่ย
อันนี้อะไรครับ แกงขี้เหล็กเหรอครับ
จ้ะ แกงขี้เหล็กหมูค่ะแกงเห็ดย่านางค่ะแกงเปิดหน่อไม้มีค่ะ
โอ้ แกงเห็ดย่างนางนะครับ
มันยังไม่นอนบอกว่า
ห่อหมกทะเลนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปลาส้ม
ปลาส้มจ้ะมาถึงเจ็บแข้งเจ็บขาข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะปลาส้มสดก็มีนะพี่ไม่ของฝาก
ครับผม ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็มีนะครับอ๋อ ขายยังไงครับปลาส้มสด
ปลาส้มสดขาย
ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ90 2 ถุง 180ไม่ใส่ดินประสิวนะคะ
ถุงละ 90 บาทอ๋อ ไม่ใส่ดินประสิวนะครับใครสนใจก็มาที่ตลาดน้อยนะครับ ผักผลไม้ก็มีนะครับ มาเลือกมาซื้อมาหากันได้นะครับ ที่ร้านแม่สุพจน์นะครับ มีไข่ลูกเขยนะครับ ไข่พะโล้ อันนี้อะไรนะครับ ผัดหอยลาย อันนี้อะไรครับ
ปลานิลผัดขึ้นช่าย
ปลานิลขึ้นช่ายนะครับ อันนี้อะไรครับ
น้ำพริกป่นปลาทู
น้ำพริกหล่นปลาทูนะครับ นี่ร้านครัว แก่นจันทร์นะครับ มีหลายอย่างเลยครับ นี่ร้านเจเรือนปลาสลิดนะครับปลาสลิดขายยังไงบ้างครับ
สลิดโล350 จ้า
โล 350แล้วถ้าแบบนี้ล่ะครับ
จานละ50 บาท
จานละ 50 บาทนะครับ พวกสลัดก็มีให้เลือกนะครับ สลัดขายยังไงครับพี่
ถุงละ13 บาท
เป็นขีดนะครับอ๋อโอเค ครับ ขอบคุณครับ ร้านน้องแก้มหมูอบโอ่งนะครับ จะมี เครื่องในนะครับ หมูปิ้ง อันนี้เป็นอะไรครับพี่ ปอดหมูนะครับ อันนี้เป็นร้านเต้าหู้นะครับ ชื่อร้านฮงฮงน้ำเต้าหู้นะครับ อันนี้อะไรครับ น้ำฟักทองนะครับ อ๋อมีเต้าส่วนด้วยนะครับ ขนมปังสังขยาครับ ร้านน้อยลูกชิ้นทอดนะครับ แถวหน้า5 บาทนะครับ แถวบน10 บาทครับผมร้านนี้
กลาง10 บาท
โอเคครับข้างหน้าก็ยังมีร้านผลไม้อีกนะครับ อันนี้ร้านนางปลาเผานะครับ ปลาเผาขายไงครับ ตัวเท่าไหร่ครับ อ๋อ160 150นะครับปลาช่อนเหรอครับ180ครับ เจหมูนะครับหัวหมูต้มนะครับ ก็จะเป็นพวกเครื่องในนะครับ เครื่องในไส้นะครับแล้วก็ เป็นหัวหมูนะครับ นี่เป็นร้านขนมบ้าบิ่นนะครับกล่องละ20 บาทนะครับ นี่ก็3 ห่อ 100นะครับกากหมูทับก็มีนะครับ นี่ร้านดำขนมหวานนะครับก็ขายพวกของหวานนะครับ นี่ร้านเจตายำปลาดุกฟูนะครับ ปลาดุกฟูชุดเท่าไหร่ครับ อ๋อนี่นะครับยำปลาดุกฟูนะครับ55 บาท ร้านส้มก็มีนะครับ ก็มีน้ำส้ม เมนูน้ำชาเขียวชาไทยกาแฟโบราณนะครับ ใครสายผักสลัดก็มีนะครับ สะอาดครับล้างเรียบร้อยแล้วครับมีตั้งแต่20 35 บาทครับจะเป็นขนมจีนนะครับ ลาบเป็ดลาบหมูต้มเล้งครับผม ไก่ย่างปีกไก่ย่างปลาดุกก็มีครับน้ำพริก ตรงนี้ก็จะมีร้านลูกชิ้นทอดอีกหนึ่งร้านนะครับ แล้วก็ร้านขายน้ำพริกกับผักไข่ครับผม ร้านข้าวแกงรุ่งแชมป์นะครับ มีหมูแดดเดียวนะครับกับกุนเชียงนะครับ ชื่อร้านหน่อยกุนเชียงครับอันนี้ร้านปลาทูนะครับแล้วก็มี ปลาส้มครับ ปลาทูหอมแล้วก็ปลากรอบนะครับ ร้านนี้เป็นร้านหมูอบโอ่งนะครับ อันนี้อะไรครับ
อันนั้นอกไก่
อกไก่นะครับ
เหลือแค่นี้ค่ะพี่หมดแล้ว
แล้วก็มีน่องอันนี้อะไรครับ
อันนั้นตับ
ตับนะครับตับหมูนี่แหละครับ
อันนั้น
อ๋อจริงๆมีเยอะนะครับแต่วันนี้หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วค่ะเหลือแค่นี้เอง
โอเคเป็นร้านแม่ต้อยหมูสดนะครับ ใครหาหมูไปทำกับข้าวมื้อเย็นมาได้นะครับ ร้านนี้ขายเต้าหวยนมสดนะครับเต้าหวยฟรุตสลัดนะครับ แล้วก็ อันนี้อะไรครับ
อันนี้เต้าหวยน้ำขิง
เต้าหวยน้ำขิงครับแล้วก็น้ำเต้าหู้นะครับ พวกแซนด์วิชก็มีนะครับแซนด์วิชขายยังไงครับ
โควิด30 ค่ะ
โฮลวีต 30นะครับแล้วแบบนี้แหละครับ
ได้แยม20จ้ะพี่
แยม20นะครับโอเค นี่นะครับ วันนี้มาร้านปิดหลายร้านเลยนะครับ ร้านโอปอนะครับ น้ำส้มปั่นส้มคั้นนะครับ ร้านไก่ต้มน้ำปลาตลาดน้อยนะครับขายยังไงครับ
กล่องละ80ค่ะ
กล่องละ80นะครับถ้าเป็นตัวละครับ
ค่ะ 150อ่ะเดี๋ยวจะลดให้เลยค่ะ
อ๋อ โอเคตัว150นะครับ
ค่ะ
กล้วยปิ้งขายยังไงบ้างครับ5 ลูก20 บาท โอเคนะครับใครอยากมาอุดหนุนก็สามารถมาอุดหนุนได้ที่ตลาดน้อยนะครับ อยู่ทางเข้าเลยนะครับติดกับโลตัสครับผม เป็นยังไงบ้างครับของกินเยอะไหมครับ ถ้าใครอยากให้ผมไปเที่ยวที่ตลาดไหนหรืออยากให้ผมไปรีวิวที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วผมจะพาไปครับสวัสดีครับ